สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ค่ะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงชาวราศีมังกร หรือว่าผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีมังกรในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีมังกรก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่ทราบลัคนาและต้องการดูตามลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่างค่ะการทำนายครั้งนี้นะคะ จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางนะคะ แต่สำหรับการตัดสินใจอะค่ะ ลูกตาลมองว่ามาดูดวงส่วนตัวด้วยกันจะดีกว่านะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจลูกตาลด้วยค่ะ เดือนนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง เรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณนะคะ คือ Ace of Cups ค่ะ แปดไม้เท้า สิบดาบนะคะ เก้าไม้เท้าค่ะ เจ็ดไม้เท้าค่ะสิบถ้วย Queen of Wands นะคะ สี่เหรียญนะคะ The Magician และใบสรุปสุดท้ายของคุณคือ The World นะคะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้นะคะ คุณเตรียมฉลองได้เลยล่ะค่ะ ด้านการงานและการเงินนะคะ ช่วงที่ผ่านมา Queen of Wands แล้วก็สี่เหรียญขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าคุณจะมีการวางแผนการงานแล้วก็การเงินอย่างดี ค่อนข้างรัดกุมนะคะ มีเงินก็ดูจะยังไม่ค่อยกล้าลงทุนสักเท่าไหร่นะคะ สำหรับช่วงที่ผ่านมา The Magician ขึ้นมานะคะ ลูกตามองว่าชาวมังกรนะคะ คุณเป็นคนมีของเนาะ มีความเจ๋งเก่งรอบด้านนะคะ เดือนนี้คุณจะได้ใช้ทักษะความสามารถอย่างเต็มที่ค่ะ ไพ่ตรงกลางคือ Ace of Cups นะคะ ลูกตามองว่าโอกาสดีๆเข้ามาแล้วนะ โปรเจกต์ใหม่ๆ ช่องทางการทำเงินใหม่ๆอะค่ะ กำลังเข้ามา มีโอกาสในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะคะ คนที่สมัครงานไว้อะค่ะ มีโอกาสได้สูงมากๆเลยนะคะ แต่ยังไงก็อยากให้เตรียมตัวให้พร้อมนะโอกาสมาแล้วก็ต้องอ่าฉกฉวยไว้นะคะ ปีนี้อะค่ะ คนตกงานเยอะมากๆเลยเนาะ อาจจะมีคู่แข่งค่อนข้างเยอะนะคะ เจ็ด แล้วก็แปด เก้าไม้เท้าขึ้นมาพร้อมๆกันเนาะ งานเข้าเยอะนะคะ แต่ก็ยังมีอุปสรรคอยู่นะ ฉะนั้นน่ะ แต่มองว่าคุณอาจจะต้องเรียงลำดับความสำคัญ ค่อยๆแก้ปัญหาไปนะคะ มันน่าจะท้าทายมากๆเลยค่ะ เหนื่อยหน่อยนะคะ แต่คุณน่ะก็จะผ่านไปได้ค่ะสิบดาบขึ้นมานะคะ ลูกตาลอยากให้คุณระมัดระวังความผิดพลาดในเนื้องานนะคะ เอกสารสัญญาต่างๆ แล้วก็ระวังสุขภาพด้วยค่ะ คุณอาจจะโหมงานหนักเกินไป ก็ระวังจะไม่สบายได้นะคะ สิบถ้วยอะค่ะ แล้วก็ The World เป็นใบสรุปเนี่ย ความสุขสมหวังเข้ามานะคะ การงานการเงินนะคะ มันจะถึงจุดที่คุณประสบความสำเร็จสมหวังดังใจได้นะ ครอบครัวนะคะ ก็จะเป็นกำลังใจที่ดี การเงินก็จะมีการพัฒนาเป็นในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะด้านการเรียนเดือนนี้พี่ลูกตาลมองว่าชาวราศีมังกรจะวางแผนด้านการเรียนได้อย่างดีเนาะ จริงๆมันมีอะไรเข้ามาเยอะนะคะ ปวดหัวพอสมควรเลย แต่สิ่งสำคัญก็คือการบริหารจัดการเวลาค่ะ จากหน้าไพ่อ่ะ เอาอยู่อยู่นะ ได้ผลลัพธ์ออกมาในทิศทางที่ดีเลยอะค่ะ แต่อีกด้านหนึ่งก็คือต้องระวังการที่เราอาจจะตึงมากเกินไป มันอาจจะส่งผลกับสุขภาพบ้างนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะอ่านหนังสือค่อนข้างหนักหามรุ่งหามค่ำอะค่ะ ก็ต้องแบ่งเวลาดีๆนะคะ สำหรับเดือนนี้ ด้านความรักนะคะ ชาวมังกร คนโสดมีโอกาสพบรักแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเนาะ อาจจะเป็นคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ หรือว่าจะเป็นคนธาตุน้ำ กรกฎมีนพิจิกนะคะ อาจจะเจอจากการงานหรือการเรียนก็ได้ค่ะ สามารถเริ่มความสัมพันธ์กันได้นะคะ ด้านคนมีคู่นะคะ เดือนนี้จะค่อนข้างต้องให้กำลังใจกันมากๆค่ะ คนรักอ่ะจะ support อย่างดีนะ แล้วก็อย่าลืมแบ่งเวลาให้เขาด้วยนะคะ ดูเดือนนี้คุณจะวุ่นๆกับเรื่องของการงานค่อนข้างเยอะอะค่ะ อาจจะมีการวางแผนพูดคุยเรื่องการใช้ชีวิตนะคะ มันจะทำให้ชีวิตคุณอ่ะมันลงตัวมากขึ้น ความสัมพันธ์นะคะ พัฒนาไปในทิศทางที่ดีมากๆ ถ้ามีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นนะคะ คุณก็จะสู้แล้วก็ก้าวผ่านจบปัญหามันไปได้อย่างแน่นอนนะคะคนที่คบกันมานานนะคะ มีโอกาสมั่นหมายแต่งงานได้นะคะ แล้วก็ในเดือนนี้เนี่ยก็มีโอกาสมีลูกได้นะคะ เดือนนี้ดีมากๆเลยค่ะ ของชาวราศีมังกรนะคะ ด้านสุขภาพค่ะ ก็โหมงานหนักเนาะ ระวังปวดหลัง ปวดตัว ปวดหัวไมเกรน อันนี้เป็นไปได้นะคะ แล้วก็อยากให้ทานน้ำให้เยอะขึ้นนะ สำหรับเดือนนี้ค่ะด้านการทำบุญ แนะนำเป็นการให้ความรู้นะคะ ให้เป็นวิทยาทาน ให้ทุนการศึกษา บริจาคหนังสือเนาะ อุปกรณ์การเรียน หรือว่าจะทำบุญกับโรงพยาบาล อันนี้ก็จะดีมากเนาะ แต่ว่าอย่างที่บอกไว้ทุกคลิปเลยอะค่ะ จริงๆแล้วอะการทำบุญนะคะ ทำเท่าไหร่ ทำที่ไหน อะไรยังไงเนี่ย มันได้หมดนะคะ ขอให้คุณน่ะมีจิตใจที่บริสุทธิ์ ทำตามแนวทางของศาสนา ตามกำลังศรัทธาที่คุณมีได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำบุญกับพระในบ้านนะคะ ดูแลคุณพ่อคุณแม่บุพการีของเราด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ สู้ๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมและติดตาม เชื่อมั่นในตัวเอง ศรัทธาในความดีนะคะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ศีลเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ